ตัวไหนให้รวยเบิดบาน จะให้รวยทั้งประเทศด้วย
หนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้าหก
หนูให้ถืออยู่หนูสิให้รวยเบิดบ้าน
อืมว่าน้องคุณตัง
เพิ่นเว้า นี่งวดนี้เพิ่นเว้าเด้นี่
บอก
คันถ้าบ่ถือเขาเจ้าสิมาจับหนูเด้สิอัน
โอ้ใจถูกไว้บ้านนี่ดีวะน้องคุณตัง
ใจถือเบิดบ้านใจรวยเบิดบ้านเว้าเป็นแหม
ป้า ครับ
บ่ได้บอกเลยสอนอิหยังบ่เว้าไป
บ่น้องคุณตัง ใจรวยเบิดบ้านนี่ดีบ่ เพราะถ้าได้ยินเสียงก็ตื่นมานี่
นอนปีใหม่ เว้าเลยแม่เว้านำ
ออกออกบ่ปากกาออกเลยเอาสีแดงน้ำจังออกเอาสีแดงเห็นสีแดงมั้ย นี่บ่สีแดง
ว่าที่ว่าตา
ครับ เอาสีแดงมาเขียนกันมันออกบ่น่ะ
มันสิเขียนตัวใด
เอาสีแดง โอ้บ่แม่เพิ่นบอกเองเลยบ่ใจถูกเบิดบานเพิ่นว่าสิบ่จังไดก็ถูกเพิ่นว่าสิบ่ครับ
ว่า สิให้เขาเจ้ารวยเบิดบ้าน
อืมใจรวยเบิดบาน
สิให้รวยเบิดบ้าน
นั่นมาเก่งเฮ้ยน้องคุณตัง
ยายก็เลยว่า
เพิ่นเพิ่นบอกเองเลยบ่แม่
เพิ่นเว้าเองเพิ่น
ไม่ไพ่สอนเลยเนาะ
บ่
นี่เท่า
ยายบ่ได้
ถือ
นี้มาคู่มืออยู่
เอิ้นยายบ่ได้เอิ้นยายซื่อๆมีแต่ยาย
ครับ
นี่เท่านี้มา
จ๋า
ครับ
คู่มือนี่
ยายจ๋าเอิ้นยาย
เพิ่นมาถามบ่พอ
มาเล่นเลย
อ๋อเด็กกับน้องคุณตัง
มาเล่นตามมาอันนี้
งวดอันงวดก่อนงวดก่อนนั่นบอกบอกเก้าศูนย์
แม่
ครับ
ศูนย์เก้าบ่ได้บอกอันนั้นบอก
อืม ศูนย์เก่าไม่ออกข้างบนบ่แม่
อันอันมางวดหนึง
บางหัน
ครับ
มันบ่
หวาบางใดนี่ล่ะ
ว่าไปไว้หลังศูนย์เก่า
มาบางหัน
เออ
ครับ
งวดบางหันบ่บ่แม่น
บางหัน งวด
งวดก่อนนี่
ออกศูนย์เก้านั่น
หกสามนั่น
เออ
ครับครับครับแม่นแล้วศูนย์หกสาม
เออ
ล่างมาออกศูนย์เก้าจำได้แล้วครับ
ข้างล่างศูนย์เก้า
ครับ
ก็บอกเล่าเนี่ย
บอกศูนย์เก้า
โอ้ยมันออกดู
บอกเล่านี่
เล่าว่าเก้าสองู
ในรถหน
ฮะยังก็แบบ
มันออกดูในรถหนู
อ๋อออกอยู่ในรถหนู
ตัวไหนหั่น
ตัวไหนใช้รวยเบิดบาท จะให้รวยทั้งประเทศด้วย
หนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้าหกอืมมาเก่งแท้
ตัวเดียว
สุดยอดบอกตัวเดียว
มันคิดอยู่เด้บางหัน
ฮะ
คิดคิด
ครับ
นั่งคิดเด้นั่งซึลึงคิด คิดบ่ออก
ครับโอ้ใจรวยเบิดบาท
นี่เห็นเขียนอยู่ในหัวเขียนศอกเห็นว่า
ฮะ
เขียนไว้นะเขียนศอก
โอ้นี่บอกครับโอ้เขียนหนังสืองามแท้
เออเขียน เขียนไว้
เพิ่นเอานั่นนะมาซอ
มันแหลมสอนั่งเฮ็ดอยู่หั่น
ครับ
นี่นั่นน่ะซอเพิ่นใน
ครับ
แหลม
ถุงนั่น
นี่แหลมมันแหลมแล้วก็เขียน
เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นได้นั่น
เอ๊ะแล้วมาเขียนงามแท้
เฮ็ดเองเด้นั่น
น้องคุณตังน้องคุณตังเขียนเองเลยบอกครับ
เมื่อไรมีไผเฮ็ดน้ำมันดอกแหลมก็แหลมเอง
ป้าเป็นเขียนงามดีๆเลยเนี่ย
วันหลังก็ดูพ่อแต่เตา
ครับ เฮ้ย ลายมือมันต้องมางามแท้จริงไหม
ไปโรงเรียนครูก็ได้ย่องอยู่นี่
ครับลายมืองามดี
แต่ว่ายายหักยากบ่ได้พา
ไหน
นี่นะน้องคุณตังเขียนอยู่บอกครับเนี่ยเอาเบิ่งกันน่ะ
ไป ไปเบิ่งกันน่ะไปชี้เบิ่งกันน่ะหนูเขียนอยู่บ่
แม่นอยู่บ่
มันบ่มีนี่
ครับแม่นบ่
ไปพุ่น
อยู่ใสบัดเนี่ยเขียนไว้ใส สายภาพไปเบิ่งเนี่ย
นี่
นี่นะนี่นะแม่น้องคุณตังเขียนอยู่บ่นี่หนึ่งเก้าหกนี่ไหม
นี่มันแม่น
เขาบอกเงินน่ะแม่นอยู่บ่ แล้วมาเขียนงามเขียนสิแม่นอยู่นะ
นี่ตาเทียนนี่ตาเทียน
บอกครับใส่น้องคุณตังเขียนมาไหน อันนี้บ่ ต้องนี่บ่เห็นอยู่บ่น่ะ
เราไปรู้ได้
นี่นะนี่นะ
ตัว
ครับแม่นอยู่บ่
เวน
แม่นอยู่น้องคุณตัง
แม่อยู่ครับ
ครับ
โอ้เก่งมากหนึ่งเก้าหกบ่ลืมเลยเนาะ เอาวาดรูปยังน้อยเนาะ วาดรูปแอปเปิลบ่
ว่าตัวนี้ติดติดปากขนาดได้ตัวนี้ไปร้านค้าอีตุนก็ถามก็ให้ตัวนี้
ครับ ครับ หนึ่งเก้าหกตัวเดียวบ่เปลี่ยนแปลง
อีลุงมาถามว่านี่ก็ให้ตัวนี้ อีลุงมาพามาให้เลย
ส่วนมากคนนี่สิมาถาม
ครับ
เดี๋ยวสิมาถามมาเลยบางคนบางเทื่อเพิ่นก็ว่า
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดไว้ตะเคียน
อย่าถามหนูหลายมีเงินซื้อบ่
ครับ
ถามเขาเจ้าบอกเขาเจ้า
นี่เท่านี่นี่
อืม บอกเพิ่นมานี่บ่ครับ
นี่แหละเฒ่ายายนั่ง
เท่า
อ๋อ
อย่าถามหนูหลายมันอันมีเงินซื้ออยู่บ่เพิ่นก็บ่ถามบอกเขาเจ้า
อืม
เราก็ถือน้ำสองงวดสามงวดเด่น
เนาะ น้องคนตัง
เราก็ถือ
บอกกับยายบ่นะ
ถือสองงวดสามงวดได้แล้ว
<laughs> แน่นอน ครับ
เราถือนำตลอดเทื่อละยี่สิบบาทจังซี่นะเราบ่ซื้อหลายยายบัดบ่ซื้อบัดทีนี้
โอ้ก็ดีใจได้สุด
ยายบัดบ่ซื้อ
เงินเทวดา
เราก็ไปซื้อ
มีอัน
เราไป ติดปุ๋ยอยู่บ้านเมฆแล้วก็พอดีได้ไปเซ็งค่าปุ๋ย
ครับ
ซื้อปุ๋ยมาหว่านเขา
เที่ยวบอกสามศูนย์นั่นเขาจะเอามาขายอีกพอดีเนาะ
ครับ
เลขออกตัวใดบอกล่ะเขาจะถาม สามศูนย์ออกอีดีบ่สามศูนย์อีดีมื้อแรกนี่ก็ก็ได้เงินเพิ่นว่าบอกยายยายก็เลยซื้อน้ำหาสิบบาท
อ๋อ ครับ ครับ <laughs> โอ้
<laughs> ก็ได้อีดีก็ยังว่า
ครับ โอ้แสดงว่าเพิ่นบอก
บอกมาตลอดเลยนะ
เพิ่นบอกมาแต่โดนบ่ครับนี่
แต่โดนผุนตั้งแต่อันเบ้าเป็นผุน
ครับ ครับ
เบ้าเป็นในสิบอกมาเลยอย่างสิแหม่ตัวนั้นตัวนี้ เขาเจ้าก็
ว่ามันไว้ดอกคนนี้
หักหักบ่บอกหลาย
นี่ยังอ่ะนะ <laughs> ครับ
บ่บอกหลาย
บอกแค่นี้เนาะแม่เนาะ
บ่บอก บอกแต่เท่านี้
ครับ
คันห้าสิคิวก็คิวจังสินะ
แต่มันซองเบิ่งมือน่ะก็ยังว่านี่ตาผู้เก่ามาล่ะ
เพิ่นจำได้เนาะครับเนาะ
ยังว่า ผู้เก่ามาอีกแล้ว
เพิ่นก็สิจำรถได้
เอ อ
เลขออกในรถหนูรถพอคนนั้นมันหนึ่งหนึ่งเก้าหกใช่ไหมเลขสี่ตัว
ครับ
มันสิออกในรถพอหนูเพิ่นว่าสิออกมันสิ
ทะเบียนรถนี่ออกว่านี่เนี่ยออกว่าเนี่ยทะเบียนรถนี่คุณตังออกว่าเนี่ยทะเบียนรถอันนี้
ไปเบิ่งกันนะ เลขเนี่ย
ไปเบิ่งกันหาออกบ่
ออกวะ
อืมไอ้ของหนูต้องออก
บ่ออกออกของหนู
อ๋อมาออกออกของหนู แล้วมาเก่งแท้
แต่ว่ายายเห็นแต่ว่าว่าอันไปว่าหาเสียอันผู้ใดมาถามก็บอกตัวเดียวยายก็ได้ไปหมู่บ้านก่อนไปธกส
ทกสยังจื้อมันเนาะ
ธกสไปนี่อัน
อืม
ถามแจ้งใส่ติดๆเลย
ถามปั๊บเอาเงินให้ปั๊บบ่ดิ
ครับ
เอาเงินอันผู้เป็นหัวหน้ายามอยู่หันมาอีกแล้วเจอกันอีกแล้วเพิ่นว่า
ครับ ครับ
เราก็โจกเงินให้
ครับ
เทื่อละเศร้าบาทเทื่อนี้พ่อได้กินขนมมันสิแม่เราให้
ครับ
ที่
เพิ่นจำได้เนาะ
ที่ยังนี่
จำได้
แสดงว่าเพิ่นเคย
เว้าเป็นเว้าเก่งแต่ว่าผมนี่บ่อยากตัด
เคยโชคดี
คนเห็น
ไว้ไฟใบหัว
บ่ หนูว่าตัดหนูว่าตัด หนูเสียขึ้นหน้า <laughs> บางครั้งมันก็บอกว่า เดี๋ยวนี้เพิ่นนั่นแต่พาเขาเตะผู้ผู้ลูกบอลอัดอันนี้เพิ่นเพิ่นล้มในถนนน่ะนะ
ครับ
จอยเลยแต่กี้ก็ก็อ้วนอยู่
อืม จะเก็บเนาะเพิ่นจะเก็บทางในเพิ่น
เพิ่นว่าเพิ่นเจ็บบัดนี้เรื่องได้ซักเอาเนาะเหลว่ามันสิตายพุ่นนี่
ครับ
ยายก็ซักเป่าเอา
อ่ะเขียนเลขเป็นน่ะบ่ โอ้น้องคุณตังอยากเขียนเลขตัวได้เนาะให้เนาะ เขียนแบบนี้ทำงานเลยแม่น้องคุณตังเขียนบ่นี่อยู่ตรงนี้ เขียนแบบนี้นะนี่งามงาม
โอ้ยตาเจียนเนี่ย
ฮะ
ตาเจียน
นี่ของหนูโสหนูนั่นนี่
ครับอืม
โสหนูนั่น
ตาเจียนเนี่ยหยันหัน
ครับ
ตาเจียนหันตา
ตาเขียน
อ่ะเอาเขียนหนึ่งเก้าหกเนี่ยเอา เขียนในเบิ่งไงหนึ่งเก้าหก
เขียนจังไหนหนึ่งหนึ่งเขียนจังไหนเลขหนึ่งเขียนจังไหน
เฮ็ดกันนะ
เขียนนี่เป็นบ
เอาสีเลย่เนาะเขียนให้เนาะนี่เนาะ
ที่นี่
เอาสีนี่ สีหยังเนาะ สีหยังอ่ะนะ สีเขียวบ่ครับอ่ะนะ
นี่นี่ชี้จุดกัน
ฮะ
นี่ชี้จุดกัน
ครับ
หนูก็บอกสีแดงๆนี่มันออกแก่งๆ เขียน
เพิ่งบอกเพิ่งเขียนให้ได้บาทเนี่ย น้องคุณตังเขาจะเขียนให้พร้อม
เอาเอา
<laughs> เอาไว้น้องคุณตังเขียน ตาบุญธรรมเอามาให้ เอาไปเขียนเลขเด้อ
เขียนแล้วไหม เขียนเลขหนึ่งเลขอันนั้นเป็นจังได
นั่นมันจะเขียนให้แล้ว
เขียนเลขหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งว่านะ
หนึ่ง
เขียนแล้วไหม
เขียนเลย เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งบ่นะ
ขีดลงมาสิเลขหนึ่ง
<laughs> เอาคุณเขียนแล้วก่อนใครเบิ่ง อ่ะเป็นแนวทางตัวเลขของน้องคุณตังนะครับเพิ่นบ่ลืมเพิ่นบอกเมื่อแรก กับตัวเดิมเรียกว่าเพิ่นจะเปลี่ยนเลขเนี่ยก็บ่เปลี่ยนเนาะครับเนาะ
เปลี่ยน
หนึ่งเก้าหกเหมือนเดิมนะครับ เพิ่นนะขอให้ออกเด้อน้องคุณตังเรียบสี่วัน
ค่ะ
เพิ่นจะซื้อขนมกับนมมาฝากนะครับ
ครับผม
อ่ะขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ
ครับผม
เป็นตัวเลขน้องคุณตังนะครับ ผู้ใดมาถามก็บอกตัวเดิมหนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าหกไปร้านค้าก็บอกตัวเดิมมาแม่
แม่นบอกตัวเดียว
<laughs> อืมเพิ่นบ่ลืมเนาะครับเนาะ
บอก บอกตัวเดียวนี่ บ่บอกหลายตัว
ครับ ใจรวยเบิดบ้านบ่เพิ่นว่า
แม่ เพิ่นว่าอั่นสิให้รวยเบิดบ้านว่า
อืม อืม แม่ว่าจะไปบอกเพิ่นว่ายันมาถือ
แม่ว่าจั่งซี้อย่าไปบอกเพิ่นหลายหาบ่ถือเขาเจ้าสิอันจับเด้
ครับ
อันแม่ว่าจั่งซี้ ถือหนูสิให้เขาเจ้ารวยเบิดบ้านเพิ่นว่า
ครับ
หนูสิให้ถือ อันอัน ตามเพิ่นบอกมาก็คิวซุงวดอยู่หั่น
ครับอืม
งวดอันบอกพ่อใหญ่อันนี้มาถามเนาะเพิ่นมาซื้อห้ามนำว่าอัน
ครับ
อันมันออกตัวใดศูนย์เก้า เพิ่นฟังบ่ค่ะเพิ่นว่าสองเก้าเพิ่นไปซื้อแล้วสองเก้า
โอ้ย <laughs> ดวงคนตัวนี้
ดวงเพิ่น ยายฟังว่าว่าศูนย์เก้าอยู่ยายเขาบ่ซื้อ
ครับ ครับ
ยายบ่อันบ่ไปซื้อเด้
ทีนี้บัตรนี่เรามามาสีเข้าวัดแล้วก็มันก็บอกตัวเก่าที่ไปซื้อแล้วว่า
ครับ
ซื้อจักใบสองใบอยู่แล้วว่า บอกตัวนี้ละ
เอาบอกคุณตาว่าจะไหนน้องคุณตัง บอกตัวเดียวกันอยู่อ่ะ
บอก เอฟ ซี เพิ่นแม่ลูก ครับผมตัว
บอกตัวเดียวกันอยู่บอกครับ
นอนตื่นใหม่
แน่นี่ครับนอนตื่นไหม
ซึมซึมลืมคือเฮาเนี่ยเนาะอันนอนตื่นใหม่ก็สิเมื่อยเพลีย
ครับ เอาไปเขียนเด้อน้องคุณตังเด้อ เอาไปเขียนวาดการ์ตูน
ครับ
เอาไปเขียนเลข
เพิ่นบอกนำกับครับ ครับผม นี่ถุง
เดี๋ยวจะตัวเลขให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งยานเพิ่นลืม
นี่ปลา แล้วนี่ ไว้ให้เราไปไหน
โอ้เพิ่นคือสิเมื่อย เอฟ ซี เพิ่นมาหาหนู
บ่เห็นเลยที่อยู่โทรศัพท์เฮา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกดให้หรอก
ยายเพิ่นอยากเบิ่งหลาน
ครับ
มันยายจันทร์คือเห็นหลานเลย อีนั่นว่าอีกระเทยว่า
นี่จันทร์มันเนิน
โอ้ก็ดีใจไปที่
ดีใจว่าเห็นหลานได้ออก
ลูกหลานเพิ่น
เห็นร้าน
อันนี้ยังว่าอันนี้อีนี่ยังว่า
<laughs> อ๋อครับ
ดีใจว่า
ย้ายไปในเกาะบ้านโนนสูงบ่ บ้านอ๋อบ้าน
จุงเนิน
มันสูงเนินนี่มันสูงเนิน
สูงเนิน <laughs> ครับ
ยายจันทร์งาน
ฮะ
งานนะ
นี่แหละครับตัวเลขของน้องคุณตังแม่นแน่นอนน้องคุณตังบอกตัวนี้เนาะแม่นปะ
แมน
แม่
แม่นครับถูกปะ
ถูก
ถูกนะครับอ่ะหนึ่งเก้าหกนะครับ ให้ตัดวินสองตัวด้วยครับเดียวกันผ่านนะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งเก้าหกหกเก้านะครับ
นี่ตัวเนี้ย
ใช่ก็ครับ โอ้ ดังหอดตลาดสมเด็จแต่
นี่
เด็กน้องคุณตัง
นี่
ครับโอ้บาทยังไงเนี่ยเนาะ
ว่าลูก
บาทการ์ตูนบอกครับ
มันสิเฮ็ดคือในรูปในนี่ในภาพ